ทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU ได้เข้าโจมตีทหารเมียนมาที่บ้านหลังหนึ่งใกล้กับค่ายและคะต่อตรงข้ามกับไร่บ้านไร่ดอนชัยตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะมีทหารเมียนมาที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ฝ่าย KNU ยึดอาวุธปืนและกระสุนทั้งอาวุธหนักอาวุธปืนกระสุนขนาดเล็กจำนวนมากค่ะ แหล่งข่าวฝ่าย KNU แจ้งว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังแล้วก็ตรวจการเวลาที่มีการสู้รบใหญ่บริเวณฐานที่มั่นของฝ่ายกะเหรี่ยง ส่วนที่ริมฝั่งแม่น้ำเมยบริเวณเกาะมะนาวฝั่งเมียนมาตรงข้ามแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็ยังคงมีชาวเมียนมากว่าพันคนที่ใช้เป็นที่พักพิงนะคะหลังจากที่เกิดการสู้รบเกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยเมียนมาในช่วงที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมจากฝนตกหนักและทำให้ชาวเมียนมาย้ายไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านด้านในแต่เมื่อระดับน้ำลดลงก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าสถานการณ์การสู้รบแล้วก็ปัญหาถนนสะพานชำรุดจากอุทกภัยในเมียนมานั้นก็ส่งผลกระทบกับการขนส่งสินค้าจากพื้นที่ของชายแดนไทยเพราะว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่จากไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าไปสู่พื้นที่ชั้นในของเมียนมาได้เพราะฉะนั้นสินค้าจากไทยก็หายไปเกือบครึ่งหนึ่งบางส่วนเนี่ยถูกทยอยจัดส่งด้วยรถยนต์กระบะขนาดเล็กแทนนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยเสริมเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินจ๊าดอ่อนค่าสินค้าที่ขายในเมียนมาก็แพงขึ้นด้วยค่ะ